วันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินสำหรับสายฟรีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับแอปนี้นะครับเพียงแค่เราทำการสมัครสมาชิกนะครับเราจะได้รับเงิน200 บาทแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้จะมีการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อรับเงินนะเพื่อนๆนะสำหรับแอปนี้นะครับถอนได้จริงนะครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจสามารถกดลิงก์สมัครได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแอปนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับผมโอเคก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ พอเพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกลิงก์เข้ามาจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับที่เขียนว่ารับรางวัลของคุณตอนนี้นะเพื่อนพอเรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้าไปนะครับมันจะให้เราทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปจำนวน10หลักนะเพื่อน เพื่อนๆก็ทำการกดกรอกลงไปเลยนะครับแล้วก็ทำการติ๊กตรงนี้นะครับผมพอติ๊กเสร็จก็ทำการส่งรหัสผ่านได้เลยนะครับ หลังจากส่งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะให้เราทำการลงทะเบียนนะครับเราก็ไอ้นี่นะครับใส่ ตัวนี้จะเป็นรหัสเข้าระบบนะครับเพื่อนๆก็เข้าระบบไปได้เลยนะครับพอเราใส่ให้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็กดถัดไป พอกดถัดไปเสร็จนะครับมันจะให้เราทำการติดตั้งแอปนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ทำการกดดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ พอเราทำการติดตั้งแอปเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับมันก็จะดีดมาที่แอป Play Store นะเพื่อนเพื่อนๆก็ทำการติดตั้งแอปได้เลยนะครับ หลังจากเราติดตั้งแอปเสร็จนะครับเราเปิดเข้าแอปมามันก็จะเป็นชื่อว่า Webull นะครับเพื่อนๆเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะเพื่อน นี่ฮะ กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับผมหลังจากเราเข้าสู่ระบบเสร็จมันจะให้เราแชร์นะครับเราไม่ต้องกดแชร์เรากดกากบาท ด้านบนซ้ายกดออกทิ้งได้เลยนะครับ หลังจากเรากดทิ้งเสร็จนะครับมันจะให้เราทำการยืนยันบัญชีนะครับเพื่อเปิดยืนยันบัญชีเพื่อรับเงินฟรี200 บาทนะเพื่อน เราก็ กดเปิดบัญชีก็ได้เลยนะเพื่อนนะกดบัญชีหรือกดมาที่เมนูก็ได้นะครับ นี่ฮะกดมาที่เมนูนะครับแล้วเราก็ทำการกดล็อกอินนะเพื่อนเนี่ยเรากดมาที่เมนูนะครับแล้วกดมาที่ล็อกอินนะครับผม หลังจากล็อกอินเสร็จนะครับเพื่อนๆก็ทำการเข้าระบบไปเลยนะครับ พอเข้าระบบเสร็จนะครับมันจะให้เราทำการยืนยัน ThaID นะเพื่อน นี่ฮะ ใครใช้ ThaID อยู่นะครับเพื่อนๆก็ กรอกไปได้เลยนะครับ ThaID นะครับจะเป็นแอปสำหรับยืนยันบัตรประชาชนหรือยืนยันตัวตนนะเพื่อนๆส่วนใครใช้ยืนยันตัวนี้ก็ได้เลยนะครับหรือ ThaID ง่ายกว่านะเพื่อนแป๊บเดียวง่ายๆเลยนะครับเราก็กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับผมเลขบัตรประชาชน13หลักของเรานะครับพอกรอกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดไปต่อพอไปต่อเสร็จนะครับมันจะให้เรานะครับอ่านข้อกำหนดนะครับเรากดเลื่อนลงให้สุดแล้วกดยอมรับ นะครับพอเลื่อนลงให้สุดเรากดยอมรับพอยอมรับเสร็จนะครับมันจะให้เรานะครับสำหรับใครยังไม่มีแอป ThaID นะครับสามารถกดติดตั้งที่ตรงนี้ได้นะครับ กดติดตั้งที่ตรงนี้นะครับหรือใครทำไม่เป็นทักไลน์มาหาผมเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนอย่างละเอียดเลยนะครับ สำหรับใครยังมีแอป ThaID นะครับนี่กดที่ตรงด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีแอปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะครับนี่ฮะยืนยันแอป แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับเจ้าแอปนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนั้นเพื่อนนะถึงจะได้รับเงินฟรีนะครับพอเรากดติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะดีดมาที่เข้าสู่ระบบของ ThaIID นะครับ เราก็ทำการอนุญาตเลยนะครับทำการเปิดนะครับพอเราเปิดอนุญาตเสร็จนะครับ มันจะมีข้อมูลนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าแอป ThaIID นะครับ สแกนในแอป ThaIID เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ThaIID ผมจะไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับ เพราะว่ามันป้องกันการแคปรูปนะครับ แคปหน้าจอนะครับผมนะครับ เพื่อนๆต้องทำการยืนยันสแกน QR code นี้นะครับ หรือไม่งั้นก็เปิดแอป ThaIID หรือใครยังไม่มีแอป ThaIID ก็ทำการติดตั้ง ได้เลยนะครับผมหลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะมีข้อมูลส่วนตัวเราปรากฏขึ้นเพื่อนๆก็เช็คดูนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องก็กดต่อไปเลย นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลบัตรประชาชนปั๊บมีชื่อที่อยู่นะครับ มีที่อยู่บัตรประชาชนเลขหลังบัตร แล้วก็อัพรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหน้าบัตรประชาชน แล้วก็รูปตัวนี้จะเป็นรูปของเราเองนะครับนี่ฮะ รูปของเราเองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็กดต่อไปเลยนะครับ ถ้าข้ามไปแล้ว <coughs> รู้สึกจะมีเลขหลังบัตร นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขหลังบัตรประชาชนนะเพื่อน เลขหลังบัตรนะครับผมพอเลขหลังบัตรเสร็จตัวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สำคัญที่สุดนะฮะเพื่อนๆต้องใส่อีเมลของเราด้วยนะครับ อีเมลในการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นที่อยู่ปัจจุบันตามเลขบัตรประชาชนนั่นเพื่อนแล้วกดต่อไปเลย นะครับพอเราใส่อีเมลเสร็จนะครับ มันจะให้เราทำการยืนยันอีเมลนะครับ เพื่อนๆก็กรอกอีเมล แล้วก็รหัสอีเมลได้เลยนะครับ หลังจากเรายืนยันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับผม ฟึบ มันก็ให้เราเลือกอาชีพนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครไปทำอาชีพอิสระก็เลือกว่างงานไปเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ตอบไปเลยนะครับตำแหน่งสมาชิกก็ไม่มีชื่อบริษัทไม่มีที่อยู่ทำงานก็ที่บ้านนี่ครับใส่ไปเลย นะครับ หรือใครไม่รู้ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ว่าติดปัญหาข้อไหนนะครับ แล้วกดต่อไป <coughs> รายได้ต่อเดือนนะครับ เลือก 15,000 ไปเลยแหล่งรายได้มาก็เงินออมเงินเก็บอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แสดงรายได้อื่นไม่ต้องนะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง เนี่ยเพื่อนๆตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ผมเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกรอก ไม่ต้องกดติ๊กแล้วกดต่อไปได้เลยนะครับ พอกดต่อไปเสร็จนะครับ มันจะถามเราว่าเรายอมรับความเสี่ยงสำหรับแอปนี้ได้ไหมแอปนี้เป็นแอปการลงทุนเป็นแอปเทรดนะครับ ก็คือมันถามเราเพื่อเรายอมรับความเสี่ยงในการเสียเงินได้หรือเปล่า ถ้าเราทำการฝากเงินเข้ามานะครับครับผมโอเคเรากดติ๊กด้านบนแล้วก็กดต่อไป พอกดต่อไปเสร็จนะครับ เราก็ติ๊กแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับนี่ฮะ กรุณาเลือกอายุของท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอายุเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยตามเกณฑ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ มันถามเราว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้หรือเปล่าเพื่อนเพื่อนๆก็กดติ๊กไปเลยนะครับ ได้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 ไปเลยนะครับ ลงทุนเพื่ออะไรนะครับวัตถุวันประสงค์การลงทุนออมเงินอะไรแล้วแต่เรานะครับนี่ฮะเราก็กดติ๊กไปเลย นะครับผม นะฮะ นี่เรายอมรับความเสี่ยงได้ไหมนะครับ เรายอมรับความเสี่ยงได้นะเพื่อนๆนะครับ เราก็กดยินยอม นี่ฮะคุณเป็นพลเมืองอเมริกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ต่อไป นะครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ คุณมีภาษีท้องถิ่นหรือไม่ไม่นะครับ คุณอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ก็ใส่ไปเลยแล้วก็ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ในการสมัครสมาชิกแล้วก็กด confirm ได้เลยนะเพื่อนนะ พอกดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้เราทำการยืนยันด้วยบัญชีเป็นเงินสดนั่นเพื่อน แล้วก็กดติ๊กที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น แค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะสำคัญที่สุดขั้นตอนนี้เป็นหน้าขั้นตอนรอเปิดบัญชีให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้จะรอ 1-3 วันเพื่อนๆแต่ผมสมัครนะครับ รอไม่นานนะครับ บางคนก็อาจจะรอ 1 วัน บางคนก็อาจจะรอ 2 วัน บางคนก็อาจจะรอ 3 วันนะครับ ส่วนผมสมัครรอไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็ผ่านแล้วสำหรับหน้านี้นะครับ มันจะเขียนไว้ตรงนี้ 1-3 วัน นะครับ นี่ส่วนผมก็ รอไม่ถึงชั่วโมง ถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการฝากเงินเพื่อรับเงินฟรี 200 บาทนะครับ กิจกรรมที่เขาแจกเงินฟรีนะครับผม โอ้โทษครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากดที่อันนี้ไปเลยนะครับ ผมกดปิดไปได้เลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะเพื่อนตัวนี้นะครับจะเป็นการเปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการฝากเงิน เรากดที่สีฟ้าๆไปได้เลยนะเพื่อน พอกดสีฟ้าเสร็จนะครับตัวนี้มันจะไม่สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ เพราะว่า มัน ต้องใช้มือถือเครื่องหนึ่งเพื่อนๆก็ทำการกดรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเข้าระบบนะครับ ที่เราสมัครในตอนแรก เราใช้รหัสผ่านตัวนี้เข้าระบบนะครับเราก็กรอกแล้วก็ถัดไป นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส 6 หลักนะครับ ใช้สำหรับในการเข้า กระดานเทรดนะครับ ผมกระดานเทรดก็คือ เปิดบัญชีนะครับ ในการรับเงิน 200 บาท ใส่รหัสให้เหมือนกันเลย 6 หลักพอใส่เสร็จมันจะให้เราทำการใส่อีกครั้งนะครับ6 หลักเหมือนกัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้มันก็จะถามแบบนี้เลยนะครับ ผมก็แปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ตอบไปได้เลยนะครับ ตอบเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ให้เหมือนกันก็ได้ 3 หลักนะครับ ง่ายๆ นะครับ ผม พอตอบเสร็จนะครับ ก็นี่เราก็เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนั่นเพื่อน นะครับ นี่คือหน้าต่างนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทีนี้เราจะมาสอนวิธีการรับเงินนะครับ ผมโดยขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆต้องมากดที่ตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่ฝากเงินนะครับ พอกดฝากเงินเสร็จก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะนี่หน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ พิมพ์ตัวเลขไปนะครับ20 บาท เพราะว่าแอปนี้ฝากเงินขั้นต่ำที่20 บาทนะเพื่อนๆ20 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุน 20 บาทนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ทักคอมเมนต์มาหาผมแล้วพิมพ์ว่าขอทุนหน่อยครับ 20 บาทนะครับ เพื่อทำการฝากครั้งแรกนะเพื่อนๆขอย้ำอีกครั้งเพื่อนๆต้องสมัครลิงก์ผมเท่านั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเช็คดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สมัครกับผม ผมจะไม่ให้ทุนนะครับ เพราะว่า 20 บาทนี้ถ้าผมให้แล้ว มันมีบางคนนะครับ ไม่ได้สมัครกับผมแล้วมาขอนะครับ ก็เงียบหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าสมัครกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คว่าสมัครกับผม ก็จะได้เงิน200ฟรีๆในแอป แล้วก็ได้กับผมอีก 20 บาทนะครับฟรีๆแล้วก็ถอนเงินเข้าธนาคารได้เลยนะครับผมโอเคเพื่อนๆก็กรอกไปที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็กดสำเร็จนะครับ อันดับแรกทักมาหาผมก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่ๆนะครับ พี่ๆก็เอาเลขบัญชีมาให้ผมนะครับ ไม่ใช่เลขของแอปนะเป็นเลขของพี่เอง เพราะว่าพี่ต้องทำการฝากเงินเองนะครับเนี่ย พอทักมาหาผมเสร็จว่าขอ 20 บาทในการฝากครั้งแรกครับก็ว่าไปทักมาหาผมนะครับ แล้วก็ พี่ผมก็จะโอนให้นะครับ แล้วก็ ใส่ 20 บาทในแอปนะครับ แล้วก็ ตัว QR code นี้นะครับ พี่ๆต้องเพื่อนๆต้องทำการสแกน QR code เพื่อจ่ายเองนะครับ ใช้บัญชีนั้นในการจ่ายนะครับ ถึงจะจ่ายได้นะเพื่อน พอเราจ่ายเสร็จนะครับ หน้านี้ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะฝากเงินสำเร็จนะครับ แล้วเราก็กดปิดไปได้เลยนะเพื่อน พอกดปิดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้โบนัสเงินของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะเพื่อนนะฮะจะเขียนว่า reward ของฉันนะครับผมเรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ10 ดอลลาร์หรือ6หรือ7ดอลลาร์นี่แหละนะครับ ของผมมันไม่ขึ้นนะครับ ของผมมันต้องรอ 7 วันนะครับ หรือต้องไปติดต่อหาแอดมินนะครับ โดยปกติสมัครสมาชิกแล้วฝากเงิน เงินมันจะขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้เขียนว่าประมาณ 10 ดอลลาร์หรือ 11 หรือ 16 ดอลลาร์นี่แหละนะครับผม ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ให้กดย้อนกลับมาที่ตรงนี้นั่นเพื่อน นี่ กดมาที่ตรงนี้นะครับ บริการและช่วยเหลือนะครับ เพื่อมาตามหายอดเงินของเราที่เราไม่ได้นั่นเพื่อน เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าถามผมผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่แอดมินของเว็บแอปนะครับผมก็ถามเหมือนกันสำหรับใครที่โบนัสไม่เข้าให้กดที่ตรงนี้นั่นเพื่อน แล้วกดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เพื่อแชทกับแอดมินนะเพื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้แชทกับแอดมินนะครับผม นี่ฮะก็คือขั้นตอนนี้สุดท้ายเพื่อนๆก็ถามได้เลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเองนะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนั่นเพื่อน ถอนเงินเดี๋ยวผมจะบอกว่าถอนตรงไหนนะครับผม โอเคครับ ส่วนการถอนเงินอยู่ตรงไหน กดมาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ผมขอเข้าก่อนนะพอผมเข้ามานะครับ ยอดเงินของเราจะปรากฏที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสามารถถอนเงินได้นะเพื่อน ยอดเงินของเราจะปรากฏที่ตรงนี้นะครับ เป็นดอลลาร์นะครับ และให้เพื่อนเพื่อนเข้ามานะครับ ผมฝากถอน นะครับ เราต้องมาแปลงสกุลเงินดอลลาร์ก่อนนะเพื่อนที่ตรงนี้นะครับ ผม นี่เราก็กดมาที่ตรงนี้ให้ด้านบนเป็นดอลลาร์นะครับ ให้ด้านบนเป็นดอลลาร์นะครับ ผมนี่ฮะยอดเงินตัวนี้จะไม่สามารถถอนได้ เราต้องทำการแปลงเจ้าตัวดอลลาร์ให้เป็นบาทนะครับ พอแปลงเสร็จนะครับ เราก็กดย้อนกลับ แล้วมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า ถอนเงินนะครับ ผมเพื่อนๆก็เข้าไปถอนได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีบัญชีก็ทำการผูกบัญชีธนาคารข้างในเลยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบอย่าลืมกดถูกใจถ้าใครไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ